มากินขนมจีนน้ำยาตีนไก่โคราชค่ะทุกคน ตีนจุกๆเลยค่ะทุกคนดูสิคะ ส่วนลูกชายก็นั่งเฝ้าเหมือนเดิมค่ะทุกคน ทุกคนคะไม่ค่อยเห็นผักเลยเนาะทุกคนเนี่ยผักเราเพียบเลยค่ะทุกคนเนี่ย ต้องขออภัยผักไม่ค่อยน่ากินค่ะทุกคนเพราะว่าเราซื้อมาอาทิตย์ที่แล้วเนาะทุกคนเนาะเขาเลยจะเริ่มแห้งเฉาเนาะทุกคนเนาะ ที่นี่ต้องซื้อมาตุนไว้ค่ะเพื่อนๆไม่งั้นไม่ได้กิน ถั่วงอก ผักไทยมาอาทิตย์ละครั้งค่ะทุกคน ก็เลย หากินยาก มีแตงมีถั่ว มีผักแพรว มีมะเขือ มีดอกอันนี้ด้วยค่ะกระเจียว วันนี้ซื้อมา ซื้อมาอาทิตย์ที่แล้ว มีมะระ เขาเรียกมะระ ตีนเนาะทุกคนเนาะ หวานกินได้ค่ะกินง่าย โหระพา มีเพื่อนบ้านทำหลังคาอยู่ข้างๆค่ะทุกคน กลัวเขาแอบมองก่อนเลยแอบมองเขาซะก่อน ทุกคนรู้จักกะปิตราเรือใบไหมคะ เราเคยกินตั้งแต่เล็กเลยค่ะ หมู่บ้านเรา แถวบ้านเราเขากินตานี้กันค่ะ แถววังน้ำเขียว ตาเรือใบ ก๋วยเตี๋ยว โอ๊ย ทุกคนขออนุญาตนะคะ <laughs> แล้วหนุ่มฝรั่งมองเห็นเราแทะตีนค่ะทุกคน <laughs> ตีนไก่เราจะชอบเหนียวเหนียวหน่อยนะเพื่อนๆเนาะ เราไม่ชอบเละมากค่ะ ไม่ชอบละลายในปากค่ะเพื่อนๆเราชอบกึดๆหน่อยค่ะ ก็เลยจะกินยากหน่อย ถ้ากินมุมมามกินยังไงก็ต้องขออภัยด้วยเนาะเพื่อนๆเนาะ มือใหม่ค่ะทุกคน <coughs> วันนี้ไม่ได้ออกไปทำคลิปอะไรมากินโชว์เนาะทุกคนเนาะ ช่องของเราก็คลิปธรรมชาติ คลิปกินโชว์ คลิปกิจวัตรประจำวัน คลิปรวมๆไปเลยค่ะทุกคน <laughs> ไฮไลท์ลืมไป กระถิน ดูสิคะ เราเอามาได้เกือบ3อาทิตย์แล้วค่ะเนี่ย ของโปรดกระถินนี่เข้ากับขนมจีนมาก เราชอบมากเลยค่ะ โอเคเนาะทุกคนเนาะ ปิดท้ายด้วย นี่ค่ะ แก้วน้ำ เหยือกน้ำ เราชอบกินน้ำเยอะค่ะทุกคน เราไม่ชอบแก้วเล็ก อันนี้แก้วประจำตำแหน่งนะคะ ทุกคน นี่มีแต่เรากินคนเดียวนะ เรากินหมดนะคะ ทุกคนเนี่ย เรากินวันละประมาณเนี่ยสองแก้ว สองเหยือกนี้เลยค่ะ เราชอบกิน แต่อันนี้จะกินต่อค่ะ ก็เลยจิบๆก่อนเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวจะอิ่มก่อน โอเคนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดี